สวัสดีค่ะ พบกันกับ JuneChannel ค่ะ วันนี้นะคะจูนจะมาสอนการทำเล็บนะคะ เป็นเล็บแบบสไตล์ลูกแก้วแบบนี้นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า cat eye นั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ การทำเล็บแนวนี้เนี่ย เขาจะใช้สีทาเล็บที่เป็นชนิดเจลทั้งหมดเลย คือทุกๆ step จะเป็นแบบสีเจลนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจูนก็จะแบบแหวกแนวนิดนึงนะ จูนจะเอาสีทาเล็บที่เป็นแบบธรรมดา มาใช้ร่วมกับสีทาเล็บที่เป็นเจลค่ะ ที่มาที่ไปของคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าเราเป็นคนชอบทาเล็บอยู่แล้ว แล้วเราก็มีสีทาเล็บที่เป็นสีแบบธรรมดาเยอะมากๆเลยนะคะ และทีนี้เนี่ยมันก็มีเทรนด์ใหม่ที่เป็นแนวเล็บลูกแก้วที่มันเป็นวิบวับแบบนี้นะ หรือที่เขาเรียกว่า cat eye นะคะ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะทำบ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากซื้อสีใหม่ทั้งหมด ก็เลยสั่งมาเฉพาะตัว top ที่เป็นสี silver ที่เป็นเหลือบๆเงินๆตัวนี้นะคะ เพื่อเอามา top ด้านบนเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการ mix การใช้สีทาเล็บทั้งสองแบบ ถือว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ลองผิดลองถูกให้ดูกันไปเลยนะคะ ลองตามไปดูว่ามันจะ work ขนาดไหน ขั้นตอนแรกนะคะจูนก็จะเตรียมสีพื้นก่อน บอกก่อนว่าสีพื้นพวกนี้นะ เป็นสีทาเล็บแบบชนิดธรรมดาที่ไม่ใช่เจลนะคะ ก็เป็นยี่ห้อทั่วไปแบบนี้เลย จูนก็เอา base coat อะค่ะ base coat นี่ก็เป็น base coat ของสีทาเล็บธรรมดาลงก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ต่อไปก็รอให้มันแห้ง แห้งสนิทเลยนะ ต่อไปจูนก็จะเอามาลงกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะคือ Soak Off Gel Polish นะคะ ก็จะมีทั้ง Top Coat แล้วก็ Base Coat ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจูนจะใช้ตัว Gel Polish Color นะคะ ตัวนี้เป็นสี Silver จะทับข้างบน แล้วก็จะเอาตัว Top Coat ของ Gel Polish Top ข้างบนสุดท้ายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองตามไปดูกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเล็บสีลูกแก้วกันแล้วนะคะ คือเล็บสีลูกแก้วหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น cat eye ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น gel polish color ค่ะ สี silver นะคะ ก็มากับแท่งแม่เหล็กอันนี้ค่ะ อันเล็กๆนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะทำให้ดูว่ามันเกิดความมหัศจรรย์สะพรึงยังไงบ้างนะสำหรับการทำเล็บแบบ cat eye นะคะ หรือว่าแนวสีลูกแก้วนั่นเอง เริ่มด้วยการทาสีเจลตัวนี้นะคะ สี silver นะคะ ทาบางๆค่ะ นี่นะ เรามาเริ่มกันเลย ลองดูนะคะ มันก็จะเป็นสี Silver แบบนี้นะคะ อ่าทาบางๆก็พอค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ เอาแท่งแม่เหล็กที่เขาให้มา นี่นะคะ ดูความเคลื่อนไหวของตัว เห็นไหมคะ มันมีการวิ่งของ มีการวิ่งของตัวไอ silver ด้านใน จูนไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมเดี๋ยวจูนจะทำให้ดู แล้วก็สามารถที่จะบิ้ว ผิวนะคะของเล็บ ให้มันดูมีความแวววาวเหมือนลูกแก้ว เห็นไหม ตื่นเต้นมากๆ เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับการทำเล็บนะคะ ด้วยการใช้แท่งแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะบิวได้เลย โอเค ถ้าเล็บนี้จนได้ประมาณนี้ละ โอเค เดี๋ยวจนไปเล็บที่สองกันเลยดีกว่า ทาลงไปเลยค่ะ จริงๆอ่ะจนอยากได้สีอ่อนๆหน่อยนะ เพราะว่ามันน่าจะดูเหลือบๆน่ารักกว่า แต่ด้วยความที่ว่าคลิปนี้เนี่ย คือเราอยากได้แบบวิ่งแล้วค่ะ เราอยากได้แบบว่าเอามาทดลองก่อนนี้ดีกว่าเนาะว่ามันจะ work ไหมนะคะสำหรับตัว เจลสีเจลกับสีธรรมดา มันสามารถทำด้วยกันได้ไหมนะ นี่นะคะก็ทำให้เห็นว่า ทำด้วยกันได้นะ อีทำยังไงให้มันดูชัดๆ แบบนี้นะคะวืบวืบเห็นไหม มีความวิบวับขึ้นมาแล้วค่ะ จากเล็บธรรมดา ตัว silver นะคะ มันจะ matching กับทุกๆสีได้ง่ายมากๆนะคะ คือถ้าเราเอาเหลือบสีอื่นนะคะ โอ้ ถ้าเราเหลือบสีอื่นนะ มันจะไม่ ไม่เห็นแวววาวขนาดนี้ มันอาจจะเก๋ก็ได้ แต่จะคิดว่าโอเค สี silver นี่ work สุด อันนี้นะเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างค่ะ มีความมันวาวเกิดขึ้นยังเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทา top coat ด้านบนเนาะ เดี๋ยวจูนจะไปทา silver อีกด้านหนึ่งให้ครบทั้งสิบนิ้ว เดี๋ยวเราค่อยมาทา top coat ทีเดียวเลยค่ะ ฟืบ ฟืบ เห็นไหมคะว่าเกิดการวิ่ง ของเม็ดสี เงินนะคะ เป็นเหมือนทรายๆเนาะวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็ใช้ตัวแม่เหล็กค่ะ control นะคะว่าจะให้ ตัวสีเงินมันไปกองอยู่ทางไหน บิ้วออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ ก็แล้วแต่ความสามารถเฉพาะบุคคล อันนี้คือจุนทำก็จุนก็ไม่ได้มีหลักการอะไรนะ คือแบบว่า อยากให้มันดูแบบเหลือบๆขึ้นมาแค่นั้นเอง อันนี้นะคะก็ตอบโจทย์ได้ว่า เอ้ย สีปกติอะใช้กับสีเหลือบได้ไหม นี่นะคะ อันนี้เหมือน ฉันจะแอบทาหนักไปนิดนึง เห็นไหมคะวิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดเลย อืมวูบวาบมาก เห็นถึงความวูบวาบไหมคะ ฟืบ ฟืบ ก็ครบทั้งสิบนิ้วแล้วนะคะเดี๋ยวจูนเอาเข้าเครื่องอบแป๊บนึงค่ะ top coat นะคะทาบางๆค่ะ และนี่ก็คือเล็บที่เราทา top coat แล้วแล้วก็อบแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมีความวิบวับใสแบบนี้นะคะ คือมันจะให้ความแบบเหลือบใสแวววาวมากกว่าสีปกติแบบเยอะมากอะอย่างเห็นได้ชัดค่ะสวยมากๆและนี่ก็เป็นเล็บที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีความเหลือบๆมุกๆอยู่นะคะมีความเป็นลูกแก้วนะคะประมาณอย่างนี้นะคะก็นี่ก็เป็นการตอบคำถามไปในตัวว่าหลายคนที่มีคำถามว่าเฮ้ยถ้าแบบใช้ตัว สีเจลกับสีธรรมดาร่วมกันได้ไหมนะคะคลิปนี้ก็จะช่วยตอบคำถามให้หลายๆคนไปในตัวเนาะว่าโอเคทำได้ค่ะแต่ในวิธีขั้นตอนการทำนะคะยังไงยังไงนะคะคุณคุณก็จะต้องมีเครื่องอบเล็บอยู่ดีค่ะเพราะว่า ตัวเจลเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถแห้งได้เองนะคะยังไงก็ต้องมีเครื่องอบเล็บในการทำให้มันแห้งค่ะ หวังว่าสาวๆจะได้ไอเดียใหม่ๆในการทำเล็บนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ